ที่อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีครับชาวนาร่วมกันระดมเครื่องสูบน้ำ 50 หัว มาเพื่อสูบส่งหล่อเลี้ยงต้นข้าวที่กำลังเพาะปลูกในพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ครับ นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์ในอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นครับลงพื้นที่ให้กำลังใจชาวนาในพื้นที่หมู่ที่ 5 ที่ 6 และที่ 7 ครับบ้านหนองมนตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุธที่กำลังนำเครื่องสูบน้ำร่วม 50 หัวของตัวเองทั้งนั้นเลยระดมกันมาเพื่อที่จะช่วยกันสูบน้ำจากคลองหนองมนครับส่งขึ้นไปยังคลองชลประทาน เพื่อนำน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวที่ขณะนี้กำลังเพาะปลูกรอบ2กันกว่า 10,000 ไร่ ในส่วนของอำเภอดอนพุธครับมีการทำนาข้าวเป็นหลักนะชาวบ้านมีรายได้จากการทำนาข้าว เพราะฉะนั้นก็ใช้น้ำทำการเกษตรตลอดทั้งปีครับตอนนี้น้ำจากชลประทานที่ส่งให้มาเนี่ยมีน้อยแล้วก็ไม่เพียงพอนะฮะ มีตัวแทนชาวนาท่านหนึ่งนะครับชื่อคุณสมบูรณ์นะบอกว่าชาวนาเนี่ยร่วมกันนำเครื่องสูบน้ำมาตั้ง เพื่อสูบน้ำส่งไปยังคลองชลประทาน ที่มีเกษตรกรทำนาประมาณสัก 10,000 ไร่ เหลือน้ำอยู่เพียงนิดเดียวเท่านั้นก็คือคลองระบายใหญ่เริงรางหรือว่าคลองหนองมนจึงต้องออกมาช่วยเหลือกันแบบนี้นะฮะ
ใช้น้ำเนี่ยสมาชิกก็นำเครื่องมาตั้งเพื่อดึงเข้าไปในคลองรอ8 ซอ เพื่อเอาไป แปลงนาของเกษตรกรที่มีประมาณ10,000 ไร่ก็ประมาณ40กว่าเครื่อง40กว่าเครื่องที่มารวมกันตั้ง ดึงน้ำเข้าไปใน เป็นน้ำต้นทุนในคลองส่งน้ำ
เป็นชาวบ้านของที่ไหนครับ
ของกลุ่มบริหาร ใช้นาการใช้น้ำบ้านหนองมนนะทั้ง3หมู่บ้านหมู่5หมู่6และหมู่ที่7